คลิปนี้สนับสนุนโดยร้าน Lemon Shop นะครับ ร้านรับเติมเกม R6 ราคาถูกนะ เติมถูกเติมดีต้องเติมที่ Lemon Shop สำหรับคนที่สนใจใช้บริการเนี่ย ลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
แอดเข้าแล้วอุ้ยแอดเจ็บ
จ๊อบซีซี
ใคร
ใครเยอะใคร
ออกไป
ไป
จะเข้าตาย
โอ้ยเหี้ย
ใครมาใช่
ใช่ใช่ใครมา
โอ้โหห่วย เซิร์ฟเวอร์ตัวหนึ่งนะ ของเซิร์ฟเวอร์นะมิว ก็เอาอาร์มารีตัวหนึ่ง แอปเซิร์ฟเวอร์
โลโลแอดอะ
เซิร์ฟเวอร์แอปเซิร์ฟเวอร์
โลมากเว้ย
ปิดเลนฟอนต์เลยก็ได้นะ
โอ้ my god
จะหาข้อมูลอีกตัว
ไอ้คอเทนคอเทน
หายเจี๊ยบดิ
มีโดนอยู่ตีนนะ
มันเงียบ
ตีนใคร
ตีนมึงอะ
กูยิงไปแล้ว ตอนกูติดแฟลชอะ
เย้
ฮอลเวย์มีกล้อง
นี่ไง แล้วก็มั่วใส่เลย
เป็นไง
แล้วก็มั่วใส่เลยแค่นั้นแหละ
ไม่คอปะ
ได้หนึ่ง
ตัวห้อยตาย
สะพานเก่าตัว reset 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 ตายฮะ
ผมอันนี้ผมมั่วจริงอันนี้ผมมั่วจริง
ตรงนี้ในห้องน้ำสวยลง
แล้วมึงแม่งตายเพราะระเบิดทีเดียวพี่กูยาวไปเรื่องเลยสัตว์
ดิงดิ
เฮ้ย
เนี่ยแล้วกูให้ที่เม็ดเดียวแบบมั่วๆ
โลซ่าตาย
เดี๋ยวน้องเคย
ห้อยอัพไซด์ดาวมันรู้ผมนะผมไม่ทีนะ
ทำไมตายหนึ่ง อีกหนึ่ง
ล้ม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 
นี่ไอสัตว์หมด หมดไอ้เหี้ย
ตัวรอดชั้นดี
ห้องน้ำ
มันจะทิมซ้ายมันจะทิมซ้าย
ห้องน้ำตาย
มีชั้นสามตัวเลย
ใช่เหรอ
ใช่ใช่เสียงชั้นสอง
เฮ้ยไอ้เหี้ยว้า
วัดเอา แค่นี้มันเช้าพอแล้ว เฮ้ยอันนี้โอ้เฮียปิด
ไม่ทันแล้วเหรอ
เฮ้ยขึ้นจับ
นี่แล้วกูเอาสอง เอาเยอะด้วย รถแฟดมาไอ้เหี้ย อ้าวกูเอาหมด
ไม่ต้องเล่นแล้วปะหลับดีกว่า
อยู่ฝั่งวิ่งหนึ่งอ่ะคือฝั่งวิ่งกำลังปีน หน้าต่างนั่นแหละหน้าต่างนั่นแหละหน้าต่างคัตเตอร์หน้าต่างคัตเตอร์หน้าต่างคัตเตอร์ ซ้ายซ้ายซ้าย
อ้าวเฮ้ยกูขอ
โอ้ปะวะ
มันต้องมาเอา defuse เว้ย
ดูกล้องหนึ่งดูกล้องหนึ่งดูกล้องหนึ่ง
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันอยู่กล้องหนึ่งมันอยู่กล้องหนึ่งกล้องปิง
อ๋ออยู่บัวอยู่บัวอยู่บัวกูเอาเองกูเอาเอง ปล่อยไว้อย่า
เดี๋ยวชงให้ชงให้
โยกไปหน้าต่าง Reloading, cover me. หน้าต่างปักขึ้น
ไอ้เหี้ย มันอยู่ขวาประตู ตายตาย ขวากระดาษตายนะ
ดับรถจีนแล้วเข้าฝั่งเบนรูมเยอะนะ โอ้โห เว้ย
โซเฟียตาย
เป็นรูมเยอะ สองตัวได้
กันได้อยู่
ขวาเปิดรูแล้วนะบ๊วย
อ่า
โรจิตอะ
โอจิตมา
เล่นเนียนไปเลยมิก น่าจะได้สักตัว
กูล็อกขวาอยู่บ๊วย หน้าต่าง
สวย
โอจิตตาย
สวยอีกตัวอยู่หลัง
ตัวท้าย
ดับยิมดับยิม ยิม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 
ระเบียงเหรอ เดี๋ยวเข้ามาแล้ว
ดันมาแล้วดันมาแล้ว
เวลเพลย์ทีม
แยกอะ ฮัลโหลมิวคุณวอนสามแยก
ฮะ เข้าแล้วเหรอ มันมีโดนอยู่ผมไม่ได้
เขาเข้าแล้วนะ
<laughs>
ระวังฮอลเวย์นะเต้
เฮ้ยเข้ามาแล้ว
ใส่แล้วไอทีแล้ว
ลองรูเท้านะ รูโดนนะ
มันเงียบจังวะ
มาหา
เชี่ยผีไฟ
คุณวอนไม่นั่ง ซ้ายบวย เอาซ้ายแล้ว
ดิฟิวดับดิฟิวดับ
โลคู่โลคู่
แท็กได้บวย
มารูเจาะรูเจาะรูเจาะ
ติดไฟมันติดไฟ
ยังไม่เก็บบอมนะ
มันออกจอไม่ได้
ล็อกรูจอตัวนึง
มันออกไม่ได้ สวย
โลโลตัวนี้โลนัดเดียว
โอ้ my god
ยูทูบไปยูทูบ
2-5ชนะเฉยมาตะวัน
ไงเดี๋ยวเขา
กดบล็อก ตีกู
โลแตกเว้ย
มันติดเด็ด Repelling, repelling.
One guy still rappelling. One guy still rappelling.
Yes. Got two.
Even kitchen, kitchen.
เพื่อนกูหิวจัดไอสัตว์
ข้างล่างอะไรเนี่ย ซูชิเออตรงบาร์ซูชิเลยเว้ย
อืม
Two outside, two outside.
นอกไผ่ หน้าต่างไผ่อะเว้ย
ตัดแล้วต่างไผ่
One outside.
ตายแล้วตายแล้ว ตายไม่เลย
Hold, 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 hold.
GG boys.
Your location has been compromised.
Changing mags.
เลนนะครับท็อปเลน
ครับ
ประมาณ2ครับ drop แล้วครับ top เลน
โอเค
เลนกล้อง วิ่งบาร์ครับโอเค
Last stop standing.
ตัวนี้ท็อปเลนนะครับเลน สวยครับ
Friendly's victorious. Hostiles eliminated.
บังเอาสุด กูก็เอาสุดเหมือนบังเหมือนกัน What the fuck?
I won't make this easy for them.
What the fuck?
Op 4 last stop standing.
Deployed. We have some time.
Go back, go back, go back. Get that gun, get that.
Op 4 last stop standing.
ยานะเปียโนครับยานะเปียโน เปียโนครับ
Op 4 eliminated. Mission successful.
คือกูจะมุด rotate แต่กูเดินไม่ไปมันติด โอ้อย่าบอกนะ
Loading new mag.
เพื่อนมันปิงแดงอะครับ
ไป
เป็นเรียอยู่ในออฟฟิศนะครับ เป็นเรียครับอะไรกันดาว
Drone up and running.
The defuser is no longer in your possession. Friendly, last operator standing.
โอ้
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
โอ้มา หัวไปจับ
จับเอาไอ้ตัวนี้
ตัวนั้น
เฮ้ยไอ้เชี่ยค้าง
มุมมันแหละมุมขวาจับ
What
สวย
ดูกู reload ดิทุกคน
เฮ้ยข้างล่าง
reload ไวมาก
ไปไหนไอ้โตไปไหนไอ้โตไปไหนไอ้โต
หมา
แล้ว
โอ้รู้นี่
One op
ห้อง
หมาซ้ายหมา rotate rotate วิ่งแล้ววิ่งแล้ว วิ่งหลังบอมบี้หลังบอมบี้
ไอ้ดอเด็กไอ้สัตว์ เดี๋ยวมี
เชี่ยกู reload เข้าไปจับดูกูดูกิน reload What the fuck What the fuck ไอ้สัส ดูดิ เฮ้ยกูโป ไอ้สัส
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never you know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never you know I'm take.